ความเท่าเทียมกันและความหลากหลายถูกพูดถึงมากขึ้นในสังคม และมีบทบาทมากขึ้นในที่ทำงาน แต่สิ่งนี้จะมีผลต่อประสิทธิภาพการทำงานมากน้อยแค่ไหน วันนี้ PeopleInside เข้าใจเรื่องคนจะมาพูดกันเรื่องนี้ครับ เอาละครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษคนเดิมครับ พี่เจี๊ยบกานติมาเลอเลิศยุติธรรม CHRO ของ AIS และกลุ่ม InTouch ครับ พี่เจี๊ยบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราก็ยังเจอกันในสถานการณ์โควิดแบบนี้อยู่นะครับ
มันเริ่มนานนะคะ ก็ความสาหัสก็มีอยู่บ้างนะคะ อย่างที่เคยคุยกันจริงๆแล้วมนุษย์เนี่ยค่ะ ความคุ้นชินของเราเนี่ย คือการได้พบปะได้เจอกันกับผู้คนมี activity ต่างๆ แต่ว่าในบริบทของโควิด-19 ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ก็คงทำให้เราเนี่ยต้องปรับตัวเองอยู่พอสมควร
ก็เรียกว่าทุกคนน่าจะเจอปัญหาคล้ายๆกันหรือในรูปแบบที่ใกล้เคียงกันนะครับทำให้เรามาคุยกันในวันนี้ครับ วันนี้ครับเราจะคุยถึงเรื่องความเท่าเทียมกันของความหลากหลายภายในองค์กร หรือภายในที่ทำงานของเรานั่นเอง
พี่เป็นคนเชื่อว่า diversity มันทำให้เกิดความสวยงาม นั้นถ้าของอะไรที่มันเหมือนกันทั้งหมดเนี่ย แล้วมันออกมาเป็นแม่พิมพ์เดียวกันทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สร้าง innovation ไม่ได้สร้างในเรื่องของการพัฒนาการ วันนี้เนี่ยเราพูดกันถึงมากมาย แบ่งเป็น2แง่ละกัน แง่แรกเลยคือความเท่าเทียมกันของคนในองค์กรทั้งหมด มันก็แปลความหมายได้ว่าไม่ใช่แปลว่าทุกคนได้เท่ากันหมด แต่อาจจะเป็นการให้รางวัลที่ถูกที่ถูกเวลาถูกตัวบุคคลและถูกผลงาน แต่โอกาสในการที่ได้แสดงผลงานมีเท่าเทียมกัน ส่วนในเรื่องของความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นอายุเพศ เจเนอเรชันต่างๆ ก็ต้องกลับมาอิงอยู่เหมือนกันว่าเราดูที่ value ดีกว่า
พอฟังถึงเรื่องบอกว่ามีความหลากหลายเนี่ยนำไปสู่การสร้างนวัตกรรม การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่แตกต่าง อย่างที่พี่เจี๊ยบเล่าเนี่ยถ้าเราลงลึกไปที่องค์กรนะครับ ตัวองค์กรเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมกันหรือความหลากหลายเนี่ยยังไงบ้าง มันมีผลต่อประสิทธิภาพยังไงบ้างครับ
ถ้าเราเคารพนะคะ ทุกคนในลักษณะที่เขาเป็นเช่น อายุเผ่าพันธุ์ ประสบการณ์ที่ต่างกัน หรือว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวต่างๆ ที่ว่าอันนี้ไม่ใช่ปัจจัยหลักที่องค์กรจะตัดสินว่าคนคนนั้นเนี่ยจะใช่คนที่ไปข้างหน้าหรือไม่ แน่นอนคนที่รู้กาลเทศะคนเหล่านี้ย่อมได้ความเคารพเหมือนกัน ทีนี้เวลาที่เราพูดถึงบริบทอันนี้ค่ะ มันมีความหลากหลายมากเลยเนาะ แล้วก็มันมักจะมีเส้นบางๆที่บอกว่าเอ๊ะเท่าเทียมกันเนี่ยคืออะไร อย่างแรกเลยพี่พูดอยู่เสมอๆว่าความเท่าเทียมกันเนี่ยมันต้องอยู่ในกรอบของการไม่ล้ำเส้นกันด้วย อันที่สองคือมนุษย์เรามักจะตัดสินคนที่คิดต่างจากเรา อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องเปิดใจกัน เพราะว่านวัตกรรมต่างๆมันเกิดจากความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกัน ถ้าอะไรก็ตามที่ทำมาแล้วตอบคนกลุ่มเดียวเนี่ยมันไม่น่าจะทำให้เกิด opportunity ได้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่องของความหลากหลายที่บอกว่าเป็นความสวยงาม เพราะว่ามันเป็นองค์ประกอบในการนำเสนอในเรื่องมุมมองที่ต่างกัน โดยผ่านประสบการณ์ที่ต่างๆกัน
ชัดเจนมากนะครับว่าพอพูดถึงเรื่องความหลากหลายเนี่ยสำคัญก็คือเราต้องเคารพซึ่งกันและกันแล้วเราก็จะอยู่ร่วมกันได้ทำงานร่วมกันได้ขอเจาะไปที่กลุ่มเพศหญิงก่อนแล้วกันพูดวันนี้เราเห็นผู้หญิงเก่งเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นมาเป็นระดับผู้บริหารตรงนี้พี่เจี๊ยบมองว่ายังไงบ้างครับ
จริงแล้วพี่อาจจะมองต่างไปนิดนึงจากหลายๆอย่างที่เห็นกรอบสังคมทำอยู่นะคะพี่เชื่อในศักยภาพของคนตัวอย่างเช่นองค์กรเนี่ยค่ะถ้าจะให้โอกาสผู้หญิงเนี่ยพี่มองว่ามีผู้หญิงหลายคนเลยค่ะที่เขาเข้มแข็งและเขาไม่ได้อยากได้โอกาสเพราะว่าเขาเป็นเพียงเพศหญิงอย่าทำให้ผู้หญิงต้องรอความช่วยเหลือจากสังคมพี่มองว่าอันนั้นเนี่ยมันเป็นการด้อยค่าตัวเองแต่ต้องทำตัวเราให้ขึ้นมาอยู่ในความสามารถในศักยภาพที่ทัดเทียมกับเขาและองค์กรเนี่ยค่ะมีหน้าที่ที่จะตัดสินคนเนี่ยในการให้รางวัลต่างๆหรือว่าทำให้เกิดความก้าวหน้าต่างๆเอาตัวเรื่องของผลงานความสามารถขึ้นมาเป็นประเด็นสำคัญมากกว่าที่จะมาคุยกันเรื่องโควต้าว่าจะต้องมีกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะ
ผู้หญิงเราเห็นแล้วว่าอยากให้วัดกันที่ความสามารถ แล้วกลุ่ม LGBT อะครับพี่เพราะว่ากลุ่ม LGBT เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่มีความสามารถเช่นเดียวกันแต่ว่าต้องพูดว่าองค์กรเนี่ยตอนนี้มีการเปิดรับมากน้อยแค่ไหนครับ
สิ่งที่พี่เห็นจากประสบการณ์ตรงกลับเห็นว่ากลุ่มนี้นะคะไม่ได้ด้อยไปกว่าเลยมีหนำซ้ำเนี่ยบางครั้งเนี่ยค่ะถ้าเขารู้จักว่าเขาจะ positioning ตัวเองอย่างไรเหมือนเพศต่างๆค่ะคือหมายความว่าถ้ารู้ว่ากรอบของสังคมเป็นยังไงแล้วความเหมาะสมเป็นยังไงเนี่ยค่ะกลุ่มนี้เนี่ยค่ะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็น talent ที่สำคัญของ organization เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นการให้ความเคารพในเรื่องของความแตกต่างอย่าวัดด้วยเรื่องเฉพาะว่าเขาต่างไปจากที่เราเป็นแค่นั้นเองในอดีตเนี่ยเรามักว่าคนไทยรับอะไรยากนะแต่ถ้าเกิดเทียบตรงนี้เนี่ยค่ะพี่ถือว่าคนไทยโชคดีนะคะที่รีบเปิดใจตัวเองซะแล้วรับตรงนี้เพื่อจะไปเอาส่วนที่เป็นจุดแข็งของคนในกลุ่มเพศต่างๆขึ้นมาเป็น contribution ให้กับความก้าวหน้าขององค์กรพี่ว่านั้นเป็นเรื่องสำคัญ
เราลองไปดูโลกโซเชียลกันดีกว่าครับว่าทางโซเชียลเขามองยังไงเกี่ยวกับเรื่องของความเท่าเทียมกันและความหลากหลายครับ เราคุยกันเรื่องเพศกันไปพอสมควรแต่เรื่องอายุเนี่ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ถูกพูดถึงมากพอสมควรเขาถามอย่างนี้ครับว่าอายุน้อยกว่าเป็นหัวหน้าจะทำยังไงดีกับลูกน้องที่อายุมากกว่า
ในมุมของคนที่อายุน้อยแล้วเป็นหัวหน้าเนี่ยค่ะก็ต้องแน่ใจว่าตัวเองเนี่ยค่ะสามารถลิฟต์น้องๆหรือว่าผู้ที่มีอายุมากกว่าแล้วเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยค่ะให้เขาพัฒนาความสามารถมาได้มีอะไรที่เราเติมเต็มให้เขาหรือเปล่าแต่ก็อาจจะต้องยอมรับความจริงว่าก็จะเหนื่อยนิดนึงในเรื่องของการที่จะต้องแสดงฝีมือให้เขาเห็นคนที่เป็นหัวหน้าที่มีอายุก็มีเหมือนกันอย่าลืมว่าถ้าเราได้มาเพราะอายุหรือว่าได้มาเพราะอยู่เข้ามาก่อนอันนี้ก็เป็นจุดล่อแหลมเหมือนกันถ้าเราไม่มีความสามารถหรือไม่มีอะไรที่สามารถเติมเต็มให้กับน้องๆในทีมที่เขามองหาเพิ่มได้เนี่ยค่ะสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยค่ะเวลาคนที่เป็น ลูกน้องโดยเฉพาะคนที่อายุมากเนี่ยค่ะแน่นอนเรื่องวัฒนธรรมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทำให้เราอ่ะมันถูกหล่อหลอมมาว่าเป็นเรื่องผิดปกติต้องอย่าลืมว่าสิ่งที่คุณควรทำคือรีบหันกลับมามองตัวเองซะ skill อะไรที่ตัวเองต้อง up ความรู้อะไรที่เราจะต้องหาเพิ่มความสามารถอะไรที่เราเพิ่มศักยภาพแล้วค่อยไปวัดกันว่าทำไมคนที่เป็นอายุน้อยกว่าเขาถึงจะเป็นหัวหน้าเรา
ฟังแล้วก็จะเข้าใจมากขึ้นว่าโอเคแกนของหลักสำคัญเนี่ยก็คือความสามารถไปโซเชียลข้อที่2เลยครับเข้าใจว่าผู้ถามอาจจะเป็นผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศนะครับเขาถามว่าความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของกลุ่ม LGBTQ เนี่ยเรียกว่าเป็นอุปสรรคไหมเป็นที่ยอมรับมากขึ้นหรือยังรวมถึงองค์กรทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อย่างแรกนะคะก็คงเหมือนเวลาจะแต่งงานหรือเวลาจะเข้าไปในองค์กรนะคะเลือกองค์กรที่เขาให้ความเคารพในเรื่องนี้ก่อนเราปฏิเสธไม่ได้ว่าบางองค์กรไม่ได้จริงๆเราก็มีสิทธิ์ที่เราจะเลือกใน environment ที่เราอยากจะอยู่อันที่สองคือไม่ว่าจะเป็นเพศไหนอะค่ะพี่ว่าถ้ามีความไม่เหมาะสมและไม่รู้กาลเทศะอันนี้เป็นอุปสรรคสำหรับทุกเพศความพอดีเนี่ยค่ะไม่มากไปไม่น้อยไปแล้วการครองตัวในเรื่องของความสามารถที่ทำให้เขาเห็นเนี่ยค่ะพี่ว่าอันนั้นกลับเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดภาษาใดอะพี่คิดว่าคุณก้าวหน้าได้เหมือนกัน
เราถามถึงเพศหญิงไปแล้วเราถามถึง LGBTQ ไปแล้วเนี่ยเพศชายล่ะเราจะเห็นว่าองค์กรให้ความสำคัญกับผู้ชายเหมือนกันนะครับอย่างเช่นเดิมเนี่ยภรรยาเคยลาคลอดได้สามีลาไม่ได้นะแต่เดี๋ยวนี้หลายๆองค์กรก็ให้สามีลาคลอดได้ด้วยไปช่วยภรรยาดูแลหรืออาจจะเป็นความหลากหลายเช่นเดี๋ยวนี้เรายอมรับมากขึ้นว่าเราเห็นผู้ชายกับผู้ชายเนี่ยเขาเป็นแฟนกันนะเขาก็ได้รับสิทธิประโยชน์เหมือนเป็นคู่สามีภรรยาในองค์กรเลยเรื่องนี้พี่เจี๊ยบมองยังไงบ้างครับ
พี่มองว่าบริบทอันนี้ค่ะมันเป็นเรื่องนอมของโลกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นเรื่องของการเคลื่อนตัวในการให้สวัสดิการต่างๆเนี่ยที่มีความเท่าเทียมกันมากขึ้นแต่ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะในการให้สวัสดิการต่างๆเนี่ยขอให้พนักงานเอาใจเป็นธรรมเป็นที่ตั้งก่อนอย่างแรกเลยคือถ้าสวัสดิการนั้นเนี่ยเราอยากได้มาเพราะความสะดวกสบายของตัวเราเองเนี่ยอันนั้นอาจจะไม่ใช่วัตถุประสงค์ในบริบทขององค์กรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแม้กระทั่งองค์กรที่ยังไม่ปรับอะไรถ้าตัวเราเองเนี่ยค่ะเรารู้จักเลือกใช้มีสวัสดิการตั้งเยอะแน่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลาพักร้อนการลาไปทำกิจกรรมทางสังคมต่างๆสิ่งเหล่านี้นะคะเราเลือกใช้ให้ถูกที่ถูกเวลามันก็จะมีความเหมาะสมเกิดขึ้นและพี่มองว่าหลายๆอย่างเนี่ยค่ะในเรื่องของ benefit เนี่ยค่ะมันจะกลายเป็น flex benefit แล้วเราอาจจะเห็นองค์กรเนี่ยค่ะในเร็ววันนี้ค่ะเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นจำนวนวันแทนแล้วพนักงานก็สามารถใช้จำนวนวันเหล่านั้นไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำกิจกรรมอะไร
ทาง BrandInside เราเนี่ยเราเห็นว่ามันมีข่าวในต่างประเทศครับว่าหลังจากที่องค์กรเนี่ยลุกขึ้นมาให้สวัสดิการหรือให้ความสำคัญกับผู้หญิงมากขึ้นเนี่ยในต่างประเทศครับเดิมเนี่ยผู้หญิงออกจากงานเพื่อไปเป็นคุณแม่แม่บ้าน แต่ตอนนี้ครับเรากลับเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยกลับเข้าสู่ระบบการทำงานมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่ามีสวัสดิการมากขึ้น หรือมีโอกาสมากขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้พี่เจี๊ยบมองยังไงบ้างครับ
พี่มองว่าผู้หญิงเก่งขึ้น ผู้หญิงมีความสามารถในการบริหารการจัดการที่ดีขึ้น ประกอบกับตัวช่วยที่สำคัญคือผู้ชายหรือคุณพ่อบ้านทุกวันนี้ค่ะ เขามีความช่วยเหลือกับคุณแม่มากขึ้น ภรรยาเลี้ยงลูกเดี๋ยวนี้เราก็เห็นคุณพ่อเลี้ยงลูกไปด้วยเหมือนกัน พ่อที่เป็นพ่อบ้านเลยแล้วภรรยาไปทำงานข้างนอกก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดใจในการยอมรับกันแล้วก็การช่วยเหลือกันที่ว่ามันทำให้สังคมเนี่ยเติบโตขึ้น
อยากให้พี่เจี๊ยบสรุปให้หน่อยครับว่าในแง่ของความหลากหลายความเท่าเทียมกันตรงนี้องค์กรยุคใหม่ควรจะปรับตัวหรือควรจะมีแนวทางยังไงและแน่นอนครับพนักงานเองควรจะมีการปฏิบัติตัวยังไงครับ
สำหรับผู้บริหารนะคะต้องใจกว้างๆและอย่าเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางในการตัดสินในเรื่องของการให้สวัสดิการพนักงาน ฟังเสียงดีๆว่าคนที่เขาอยู่ในองค์กรเนี่ยค่ะเขาต้องการอะไรกันบ้าง ในมุมพนักงานเหมือนกัน อย่ามองตัวเองเฉพาะตัวเอง เพราะว่าถ้าองค์กรไปข้างหน้าไม่ได้เนี่ยพนักงานเองก็ไปได้ยาก เพราะฉะนั้นการที่พนักงานเนี่ยเปิดใจแล้วมี commitment กับการทำงานในหน้าที่ของตนเนี่ยค่ะโดยเฉพาะภายใต้ environment ในการที่ work from anywhere สิ่งนี้เนี่ยการให้ความเคารพในเรื่องของ commitment ของตัวเองต่อหน้าที่การงาน มันจะทำให้คุณเนี่ยลุกขึ้นมาเป็นคนสำคัญขององค์กรแล้วแน่นอนเมื่อคุณเป็นคนสำคัญขององค์กรนะคะองค์กรย่อมดูแลคุณ เวลาที่พูดคำว่าเท่าเทียมกันไม่ได้แปลว่าทุกคนทำตัวยังไงก็ได้แล้วได้ทุกอย่างเหมือนกัน แต่เมื่อองค์กร reward ให้กับคนที่มี commitment เนี่ยค่ะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
โอเคครับผมพี่เจี๊ยบยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
จากการพูดคุยวันนี้ครับเราเห็นแล้วนะครับว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรหรือมีอายุเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดครับเพราะองค์กรยุคใหม่สนใจคนที่ความสามารถครับฝากติดตาม PeopleInside เข้าใจเรื่องคนได้ใหม่ในทุกช่องทางของ BrandInside ครับ